ปิ้งปลาส้ม อืม
ไปลงมือปิ้งกันเลยครับพี่น้อง ปิ้งปลาส้มแซ่บๆครับมื้อนี้
คันสิอยากกินดิบ เดี๋ยวเพิ่นผัดสิทักมาถามโอ้ยคือบ่กินให้มันสุก ย่านพยาธิ ย่านขี้กระเติกเพิ่นว่า นะครับ คนกินดิบ บางคนมักกินก็กินนะครับคนกินได้ก็กินไปนะครับ ที่จริงส้มปลาเนี่ยมันก็ <coughs> กินดิบได้อยู่ดอกกินได้ง่ายอยู่ นะครับ ก็คือเมื่อก่อนก้อยกุ้งอะแหละ โอ้ยกินดิบย่านพยาธิเพิ่นว่าบางคนก็ได้เข้าใจอยู่ครับบางคนบ่เคยกินเนาะ บางคนเพิ่นบอกโอ้ยหรือต้นซาดมัน เต้นดงๆอยู่ทรมานสัตว์เพิ่นว่า โอ้ยจังแม่นยาก <laughs> แล้วเป็นอันยากนำหยังวะ โอ้ยเอา ปิ้งปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มหรือว่าส้มปลา นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็มีพริกสดพี่ พริกสดกระเด็ดไปเรียบร้อย นะครับ ไว้กินกับปิ้งปลาส้ม โอ้ไฟอยากแห้งด้วยนี่ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม เอานี่ครับประมาณนี้ครับ ปลาส้มต้อน หรือว่าปลาส้ม ที่เพิ่นฟักเพิ่นเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นตอนมาแล้วนะครับ เราก็มาปิ้งให้มันสุกนะครับ โอ้โห
ระหว่างนี้เฮากับปิ้งกะย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พลิกกลับด้านเรื่อยๆ เพราะว่าปลาส้มแบบนี้มันสิไหม้ไวนะครับ คอยพลิกคอยกลับด้านครับผมเพื่อความแซ่บเพื่อความสวยงามครับ อยากกินของแซ่บมันต้องใจเย็นๆครับพี่น้องครับ
ตั้งครับ ตั้งน้อยคอยนางมาสิ มีตั้งน้อยอันหนึ่ง โอ้ย โอ้หอมครับ ปิ้งคาหม่องกินคาหม่อง บ่ต้องย้าย บ่ต้องย้ายเตาบ่ต้องย้ายหม่องไปใส่มื้อนี้ครับ ข้าวเหนียวก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ กาแฟก็ยากเนาะ ครับเพลงใหม่ก็สิออกเร็วๆนี่ครับผมนะครับ ก็ฝากเพลงเนี่ยครับ ฝากทาง ติดตามฝากเบิ่งทางช่อง YouTube David intee นะครับฝากเข้าไปเบิ่งกดติดตามแล้วก็ฝากเบิ่งฝากแชร์เพลงนะครับ
สิตายตี วางก่อนก็ได้มือถือ เห็นเล่นเมิดมือ ตั้งแต่เช้าหอดคำเดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอน เฟซไล่ตีสองตีสามลาคนงาม จักสิเล่นหยังก็ดอ เล่นมันเข้าไป TikTok ไลน์ ไอ จี เฟซบุ๊ก เห็นแล้วก็อุก ฮักเฮาสิเอา
ชื่อเพลงกะ TikTok ไลน์ ไอ จี Facebook เพิ่นว่า ใกล้สิได้ที่แล้วครับผม เริ่มเหลือง กลิ่นก็ โซยมา เตะหูดังตับๆอยู่
เริ่มสุกได้ที่แล้วครับ
มาเล่นหยังอยู่ดิ TikTok ไลน์ ไอ จี Facebook สินั่งสิลุก ถ่ายรูปโพสต์ได้ทั้งวัน ยามกินข้าวก็บ่ว่าง กินน้ำ
เรียบร้อยครับ
หันหน้ามาคุยกันจักหน่อยก็ได้ เห็นนั่งก้มหน้า ปานเกลียดกันมาเป็นปี เงยหน้าแน่ตี
อื้อหือ
นำจากคำน้องบอกอย่าเฝ้ากำลังแชร์ location อ้างเรื่องสำคัญ
แซ่บครับ
มื้อนี้สิได้เคลียร์กันบ่
อื้อหือ น้ำจะย้อย
เห็นเล่นเมิดมือ ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอน เฟซไล่ตีสองตีสามลาคน
อื้อหือ
จักสิเล่นหยังก็ดอ เล่นมันเข้าไป TikTok ไลน์ ไอ จี Facebook เห็นแล้วก็อุก ฮักเฮาสิเอาจังใด
แซ่บ
ก้มหน้าก้มตา คันว่า
ง่ายๆครับมื้อนี้
ถือลายก็เล่นมันให้ตาย แต่งงานกับมันโลดลา
ปิ้งส้มปลาหรือว่าปิ้งปลาส้ม กินเพื่อคือเก่าครับนะ แซ่บๆง่ายๆ เผ็ดได้บัดนี้
ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
อืม
เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอน
ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ไล่ตีสองสามลาคนงามจักสิเล่นหยังกะดอ
ทั้งแซ่บ
เล่นมันเข้าไป ติ๊กต็อกไลน์ไอจีเฟซ เห็นแล้วก็อุก ฮักเฮาสิเอาจังใด
มันก็ได้บรรยากาศแนวหนึ่งพี่น้องเอ๋ย นะ
หน้าก้มตา คันว่ามักมือ
ปิ้งออกจากเตาใหม่ๆ
ก็เล่น
ฮ้อนๆ
ให้ตาย แต่งงานกับ
คันมีเบียร์เย็นๆมันก็สิ แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง อืม กินเพื่อคือเก่า นะครับ อันนี้บอกว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ว้าวบ่ได้อันเนี้ย เพราะว่าซื้อเพิ่นมาปิ้ง บ่ได้เฮ็ดเองเนาะครับ แต่ก็แซ่บ อืม อืม อีกหน่อยครับ อีกจะคำก่อน อืม อืม